วันนี้สายของแท้จ้าทุกคน ทักทาย สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์วันที่ 1 เนาะ วันนี้มาสาย ป้ายาจะสายอยู่ 2 วัน เสาร์กับอาทิตย์เนาะ <laughs> อาทิตย์หนึ่งจะมีสายอยู่ 2 วันเด้อทุกคน เสาร์กับอาทิตย์ เพราะว่าเป็นวันหยุดของนักเรียนเนาะ เราก็เลยไม่ต้องรีบ เสาร์จันทร์อังคารเนี่ย โอ้โห มาแต่เช้าหน่อย <sighs> ยังไม่ได้วิ่งทุกคน เพิ่งจะออกมา แดดตะวันขึ้นสูงลิบเลย วันนี้คาดว่ากลางวันน่าจะร้อนอีก เมื่อวานนี้ก็ร้อนหมดมื้อเลย ค่ำมาอากาศเย็นนิดหนึ่ง หนาวๆ หน่อยหนึ่งเดียว ก็จะหนาวก็ประมาณ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนนะเนาะ เพราะว่าป้ายาก็นอนดึก สวัสดีจ้า สวัสดี 1 ล้านดวงตานะจ้า วันนี้ป้ายามาสายเด้อจ้าทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูตะวันขึ้นสูงลิบลิ่วเลย ร้อนมากเลยวันนี้ อ่ะ นี่ ตะวันพ้นยอดยูคาไปแล้วเนาะ วันนี้มาสายมากเลยจ้า มาสายมาเช้าก็ทักทายกันคือเก่าเด้อ ขากลับค่อยวิ่งเนาะ ตอนนี้ก็เดินไปก่อน แดดส่องหน้าน่ะทุกคน <laughs> โอ้ย จริงๆ แล้วมันจะเริ่มค่อยๆ หายหนาวแล้วไงก็ไม่แน่ใจเนาะ ถ้าเริ่มค่อยๆ หายหนาวแล้วก็ เข้าสู่อากาศร้อน สู่อากาศร้อนไม่ค่อยอยากให้ถึงเลยอะทุกคน มันแบบมันร้อนเนาะ มันร้อน มันก็ร้อนโพดโพ บางทีก็ร้อนจนแบบอยู่ในบ้านเปิดพัดลมทั้งมื้อก็ยังเอาความเย็นไม่ได้เนาะ ป้ายาไม่มีองค์มีแอร์กับเขาดอก มีแต่พัดลม <laughs> มีแต่พัดลม อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นดอกเดยวนี่ เอากลับหลัง เพราะว่าแดดส่องหน้า ตะวันขึ้นสูงลิบเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เนาะ ทักทายทุกคนในวันหยุดนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนแวะดูส้มลมต้นนี้ก่อน แก่หมดยัง <laughs> ชอบกินเด้ เดินมาก็เก็บกินต่อ อุ้ย ยังได้อยู่เด้นี่ทุกคน ยังมีอยู่ อ้อ หน่วยนี้ยังกินได้ โอ้ ก็จะแก่แล้วเด้นี่ เอาสักสองลูกพอ อึ๊บ นี่ ต้นเก่าต้นเดิม เพิ่มเติมคือ ลูกอ่อนจะหมดแล้ว นี่เขาจะเป็นลูกแบบนี้ ป้ายาไม่ได้เป็นคนเรื่องมาก เก็บปุ๊บกินปั๊บ เปรี้ยวด้วย <laughs> สุดยอด ถ้าลูกเขาออกสีแบบ แก่ๆสักหน่อยเขาจะไม่ค่อยเปรี้ยวดิ <laughs> กินไปทั่วในป้ายา ผลไม้ตั้งแต่สมัยเด็กเนาะ จะมีแค่เฉพาะบ้านๆนอกเราแค่นั้นแหละที่มี ทุกคนเดิน แดดส่องตา วันนี้ไม่หนาวนะจ๊ะ นอนกะดึกด้วยทุกคนเมื่อคืนเนี่ย วันนี้ก็วันที่ 1 เนาะ นอนกะดึกไม่ฝันซ้ำ <laughs> สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดี 21 ล้านดวงตาเด้อจ้ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ สวัสดีเช้าวันหยุดวันที่ 1 วันนี้วันที่ 1 ของเดือนใหม่ วันที่ 1 เดือนกุมภา เป็นเดือนแห่งความรักพุ้นเด้ ป้ายาก็ยังมีความรักอยู่เด้เนาะ <laughs> สวัสดีเดือนกุมภา เดือนแห่งความรัก รักทั้งเดือน อะไรนะ เขาเรียกอะไร วันวาเลนไทน์บ่ เออ เราก็มีวันวาเลนไทน์กับเขาด้วยเด้อ สวัสดี 17 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ สวัสดีเช้าวันหยุด ซานต้า <laughs> ซานต้าน้องไนท์ตื่นสายไม่มาด้วยเลยวันนี้ น้องไนท์ตื่นสาย สายโด่งเลยวันเนี้ย เพิ่งจะตื่น พากันตื่นนี่นะ เออ วันหยุดเนาะ วันหยุดก็พากันนอนสายๆมั่งก็ได้ ซานต้าตื่นแล้วเหรอ ทำอะไร ตอนนี้ทำอะไรอยู่ สวัสดี 11 ล้านดวงตานะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ มาดูบรรยากาศยามสายๆ เดี๋ยวขากลับก็จะได้วิ่งแหละ ตอนนี้เดินก่อนเนาะ วิ่งไม่ได้ แค่เดินนี่ก็ยังกล้องสั่นบุบวับบุบวับ <laughs> พามาดูบรรยากาศหน้าแล้ง ทุกคน หน้าแล้งใบไม้ร่วงเต็มเลย บรรยากาศหน้าแล้งก็จะประมาณนี้ เล่นโทรศัพท์ครับ โอเค วันนี้วันหยุดเนาะ กินข้าวยังเอ่ย ซานต้ากินข้าวยังครับ เดี๋ยวป้ายาหาร่มเข้าก่อนเด้อ ตะวันส่องตา เพิ่งไลฟ์เหรอ ใช่ใช่ วันนี้มาสาย วันนี้มาสายมาก เออ ปกติ 6 โมงกว่าๆเนาะ ป้ายาจะมาสายอยู่ 2 วัน ก็คือวันเสาร์กับอาทิตย์เนาะ วันเสาร์นี่ก็จะประมาณเกือบๆ 7 โมง วันอาทิตย์ก็จะเลทไปอีกเป็น 7 โมงกว่า <laughs> โดยเฉพาะวันนี้ 7 โมงกว่าเลยนะจ๊ะ 15 นาทีเนาะ ตรงนี้เด้อ พูดคุยทักทายกันสักพักหนึ่ง เพราะว่าแดดขึ้นสูงมากเลย ไม่ไหวแดดร้อนแบบนี้นี่ขนาดนายังไม่ถึงหน้าแรงแล้วเนี่ย สวัสดี20 ล้านดวงตานะจ๊ะทุกคนพามาดู บรรยากาศดิมมี่ ฮัลโหลดิมมี่ปยามาสาย <laughs> สายโด่งเลยวันนี้ <laughs> จะสายอยู่2 วันเสาร์กับอาทิตย์เนาะ เมื่อวานนี่ก็สายแต่ก็ยัง6 โมงกว่าหน่อยๆได้6โอ้ยไม่ใช่หน่อยเลยเกือบ7 โมงวันนี้รอไปเลยจ้าลากยาวไปเลย7 โมงครึ่ง <laughs> ว่าจะนอนแต่หัววันดิมมี่เอ้ยดันนอนดึก เลยไม่ฝันอะไรเลยอ่ะวันนี้วันที่1อ่ะ ไม่ฝันอะไรเลย หลับยาวตื่นมารู้สึกตัวตื่นมาเข้าห้องน้ำตี 5ตี 5กว่าๆโอ้ย ไม่จับประคุณ ปกติปยาจะตื่นประมาณสัก ตี 4เนาะอย่างนอนไม่หลับเลยตี 3เมื่อคืนนี่โอ้โหอะไรไม่รู้ หลับดีจริงๆเลยนอนดึกด้วยแหละดู ซีรีส์อยู่ <laughs> เริ่มหนึ่งสวัสดีจ้าปายา สวัสดีรอบห้องจากเต่าคลองนานะจ๊ะเต่าคลองนาทักทายทุกๆคนเด้อ ให้กำลังใจมาด้วยสู้ๆให้น้ำมาด้วยสงสัย จะบอกว่าปายากินน้ำเยอะๆนี่ทุกคนจะพามาดูดอกอันนี้ ดอกอันนี้มันหล่นไหมนี่หล่นอีกแล้วฟิวปุ๊บ ดอกอะไรนะดอกกาดนั่นน่ะเดี๋ยวจะให้ดูเด้อเนี่ยตอนสมัยเด็กหน่อยนี่ปายาอย่างชอบเลยเด้ เพราะว่าแถวบ้านปายามันจะไม่ใช่ต้นสูงแบบนี้เนาะ เนี่ยต้นเขาเนี่ย นี่นะนี่นะดูนะ นี่ บ้านปายามันจะไม่สูงขนาดนี้เนาะสามารถเก็บได้ เก็บดอกออกมาเป็นร้อยพวงมาลัยใส่ พวงมาลัยแต่ต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งเพราะว่าดอกเขาไม่ได้ใหญ่เนาะ ดอกเขาก็จะประมาณนี้นี่ ดูดอกเขาหล่นไหมเต็มเลย นี่ แต่ถ้าเราเก็บบนต้นน่ะเขาจะไม่เหี่ยวแบบนี้เนาะเขาจะบาน สดๆเลยอันนี้เขาร่วงที่เขาร่วงคือเขา มันโรยแล้วมันไม่สวยเนาะ แต่อยู่นี่น่ะ มาเห็นแค่สองต้นนี่แหละ สองต้นเราสูงสูงแถวบ้านปายาน่ะมันหลาย แถวบ้านแม่เนาะ พอหลายแล้วมันต่ำมันเตี้ยนี่เนี่ยมันจะเป็นบานแบบนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่เขาจะเป็นบานๆอย่างนี้ถ้าเราเก็บสด นี่ บานอย่างนี้แล้วเราก็ลอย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 ซ้อนๆกัน คิดดูว่าดอกแค่นี้นะทุกคนสามารถลอยใส่คอได้อะ จะต้องใช้สักกี่ช่อกี่ดอกกี่พวงกี่กิ่งเนาะ ตอนเป็นเด็กหน่อยชอบมากเลยพอลอยเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบปุ่มๆเพราะว่ามันดอกหน่อยแล้วมันใส่หลายเนาะใส่เยอะ สวยนะทุกคน นี่ ดอกเขาเรียกดอกเต็งดอกกาดเดี๋ยวจะให้ดูต้นเขาเด้อ เราเข้าไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าลวดเขามีไฟ นี่ ต้นเขาคือสองต้นคู่อยู่นี่ สูงลิบเลย ดอกสวยมากเลยนะ เห็นกำลังช่อๆ นั่นคือดอกของเขา แต่ปีนี้ใบออกเยอะ ใบใหญ่ วิวสวยดีค่ะ เออ สวยมากเลยบ้านเรา แต่ว่าวันนี้ป้ายามาสาย มันร้อนนิดหนึ่ง พู้น เห็นไหม ดอก ดูต้นเขาไหม คันนี้เราจะซูมมันจะเห็นชัดบ่ บ่ชัดดอกเนาะ จริงๆ มันต้องเข้าไปต้นนู่นน่ะ ต้นคู่กันนะ มันจะมีกิ่งต่ำ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ทุกคน ลวดมันมีไฟ ย้านโดนลวด จะให้ดู ดูกิ่งนี้ก็แล้วกันอะ นี่ เนี่ย ดอกเขากำลังเป็นพวงออกเลย ซูมเยอะก็ไม่ได้เด้ ซูมเยอะก็พร้า นี่ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ สวยมากเลยทุกคน สวยจริงๆ ถ้าเขาต้นต่ำๆ นะทุกคนเอ้ย ยืนลอย ยืนเก็บยังไง เป็นกิ่งๆ อะ ยืนลอยไปเนาะ เป็นเด็กน้อยสมัยเลี้ยงงัวนะ ก็ดอกอันนั้นเด้อ ดอกกระโดน ดอกกระโดนที่กินยอด อันนั้นก็ดีเหมือนกัน ดีตรงไหน ดีตรงดอกเขาใหญ่ เวลาลอยแล้วหอมๆ ดอกกระโดนเนาะ ที่มันมีหน่วยลูกกลมๆ เขียวๆ ดอกก็กินได้ จุกมันก็กินได้ จุกที่ดอกแบบมันสลัดหล่นแล้วมันเป็นจุกๆ ปุ่มๆ อะ ทุกคนคงนึกภาพไม่ออก <laughs> ไม่ได้สวมเลยจ้ะ มาแบบออกกำลังกายอะ ช่วงที่ออกกำลังกายน้ำหมอกแรงๆ 2-3 มื้อติดๆ กันอะ อาการเจ็บคอมาเลยนะ <laughs> เต่าคลองนาถามว่าน้ำค้างยังมีอยู่ สวมหมวกมาเปล่าล่ะ เปล่าค่ะ โอ้ย ไม่ได้เอามาเลยหมวก อันนี้ยังดีนะ ยังมาสายเนาะ แดดมันออกแล้ว 2-3 วันก่อนน่ะ น้ำหมอกลงแรง เสียงนี่เปลี่ยนเลยอะ เออ <laughs> แล้วคราวนี้มันก็แปลกอย่างคือเช้าร้อน ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่แดดกำลังนั่น แล้วก็จะไปสายๆ เนี่ยจะร้อนเนาะ กลางคืนอากาศหนาวเย็น มันก็เลยทำให้ร่างกายคนปรับไม่ทัน คอจะเป็นหวัดเป็นไอไปเลยเนาะ วันนี้ก็แดดค่อนข้างแรง กลางวันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าแดดปานนี้ละ โอ้ย ฮ้อนหลาย คนน่ะยังพอเข้าร่ม ยังเป่าพัดลมได้เนาะ ผักนั่นติ ขนาดอยู่ในสแลมทุกคนเอ้ย เมื่อวานนี้เข้ามาตอนประมาณสักบ่ายโมงเนาะ ลงมาสวนผัก ปลูกผักแล้วก็เป็นโรคอะไรอย่างหนึ่ง คือเช้ากลางวันเย็นจะต้องเข้าสวนผักตลอดเลย <laughs> แล้วกลางวันมันร้อนเนาะ ผักมันก็เหี่ยวน่ะ ขนาดเรารดน้ำเราอยู่ใต้สแลมเด้ แดดลม แดดลมแหม เมื่อวานนี้ แดดแรงลมแรง เสียงอะไรอีกเนาะบัดนี้ จะได้ปิดเครื่อง เอ้ย ปิดเสียงได้นี่ทุกคน จะมีอยู่สองเสียงที่ว่าออกตอนเช้าเราจะเจอบ่อยก็คือเสียงรถหาเสียงเนาะกับเสียงเพลงที่เขาเปิด เราก็ย่านตัว เออย่านก็พวกเสียงพงเสียงเพลงนี่แหละ ถึงไม่ได้ไปถ่ายตลาดนัดไง ปกติตลาดนัดเราไปทุกวันแต่เราไปถ่ายไม่ได้เนาะเพราะว่าไหนจะเสียงเพลงไหนจะมีคนเนี่ย เสียงมาอีกแล้วแววๆโอ้ยมันมีเสียงเพลงอ่ะทุกคนป้ายาก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดยานมันเข่าเนาะเสียงก็แววๆมาอยู่ดิ มีเสียงมาแววๆเสียงเพลงก็ได้แล้วป้ายาก็จะหาเรื่องวนกลับละบัดทีนี้ เพราะว่าได้14นาทีแล้ว15นาทีป้ายาจะลงปุ๊บทันทีแล้วก็จะวิ่งปุ๊บไปเลย <laughs> พอมาทุกวันนะไม่ค่อยได้วิ่งหรอกเด้ทุกคนมาเดินพูด เออ เดินจากหน้าบ้านมาถึงนี่น่ะ ใช้เวลาเหมือนกันเด้อเนาะป๊าดเสียงเพลง จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเด้อทุกคนจะมีการปิดปิดเปิดเปิดเนาะเพราะว่าเวลาเสียงเพลงดังขึ้นป๊าบมาป้ายาแทบปิดไม่ทัน จะรุ่นให้ได้15นาทีจะลงแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าเขาเปิดเพลงไม่รู้มีงานอะไรเนี่ยว้ายแป๊บเด้อทุกคนเด้อทุกคนจ้าเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเนาะจ้าเนาะตอนนี้กำลังเงียบเดี๋ยวเพลงเขาจะทางขึ้นมาปิดไม่ทันเด้นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดิมี่ ขอบคุณน้องซันต้า แล้วก็ขอบคุณเต่าคองนานะจ๊ะเดี๋ยวป้ายาขออนุญาตลงเนาะขอบคุณทุกทุกทุกคนทุกคอมเมนต์ถ้าป้ายาอ่านไม่หมดเนาะรีบรีบเดี๋ยวเสียงเพลงมา ขอบคุณลมบนเนาะจ๊ะเนาะที่มาให้กำลังใจ อยู่ข้างบนไม่ลงมานะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณเต่าคองนาขอบคุณดิมมี่ ขอบคุณซันต้า ไปแล้วนะจ๊ะดิมมี่ไปแล้ว เสียงเพลงมาแหม <laughs> รีบ